สวัสดีค่ะวันนี้มาอยู่กับแสงอีกเช่นเคยนะคะ ในเกม Harvest Town นะก็ แสงไปเล่นนอกรอบมาด้วย <laughs> ก็คือแสงรับ น้องหนูหมายเลข3กับหมายเลข4มาแล้ว <laughs> แล้วก็ได้สร้างอะไรอีกนิดหน่อย ก็คือเดี๋ยว วันนี้ แสงดูปฏิทินแล้วแสงมีแบบดวงเรื่องการต่อสู้อะไรประมาณนี้นะ แสงก็จะ ไปตีมอน <laughs> แสงก็จะไปตีมอน มีเมล็ดอะไรไหมอะ ไม่มีเมล็ดเดี๋ยวเอาเมล็ดผักมาปลูกก่อน แล้วก็ค่อย พอปลูกผักเสร็จแล้วนะ เดี๋ยวก็ค่อยไป ทำอย่างอื่นนะ ส้ม มันฝรั่ง พริก โอ้เอาไปเยอะ เอาไปเยอะไม่รู้จะปลูกได้หรือเปล่า <laughs> คือแสงเนี่ยอยากจะย้ายแปลงนะ โดย ส่วนตัวนี้อยากจะย้ายแปลง อ๋อ เดี๋ยวนะ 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 มันมีอะไรบางอย่างเกิดขึ้น แล้ว เดี๋ยวนะ เม็ดส้มหาย ฮะ เม็ดส้มหายไปได้ไงอะ เมื่อกี้อ้อมาแล้วนะใช่หรอ เมื่อกี้ยังเจออยู่เลยอะ ฮะ เนี่ยในนี้ก็ไม่มีอะ ที่ตัวก็ไม่มี เออ อะไรวะ มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ย งง หรือดรอปของได้ ฮะ งง <laughs> เกิดอะไรขึ้นนะ คือแสงยังไม่ได้ลงมือปลูกเลยนะ เกิดอะไรขึ้นอ่ะ ฮะ ผู้แสงยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะ คือแบบ คือมันหายไปอ่ะ แสงถืออยู่ในมือมันก็หายไปอ่ะ ต้องข้าม ต้นไม้พวกนี้น่าจะต้นใหญ่นะถึงต้องข้ามเนี่ย เนี่ยไม่มีอ่ะ หรือนี่มันคือเรื่องลึกลับในเกมนี้อย่างนั้นเหรอ โอ้เป็นการปลูกที่มีระเบียบเรียบร้อยมาก <laughs> ปลูกแบบ ปลูกไปเถอะ <laughs> น้ำไม่พอนะเนี่ย เออฮะ มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ คืองงจริงๆอะเนี่ย คือ เอาไว้กับตัวแล้วรู้ว่ามันมีเม็ดส้มอ่ะ แล้วมันก็ หายไปเลย เออ เขาบอกอะไรในเนี้ย นะ นี่ มานี่ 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 เขาบอกว่า quest เอาเยมบลูเบอรี่1ใช่ไหม ไม่ได้แล้ว ของไม่พอ ของไม่พอนะ วันนี้เรามีดวงเรื่องการตีมอน เดี๋ยวจะไปตีมอน นี่แสงลองคิดคำนวณแล้วว่าจะทำ ฟาร์มในรูปแบบไหนนะ ในพื้นที่ของแสงเนี่ย บริเวณนี้จะเป็นที่เลี้ยงสัตว์ นี่ใกล้ๆน้ำ สัตว์น่าจะชอบแบบว่าอยู่ริมน้ำ ลูกเป็ดน้อยไง แล้วก็ ฝั่งนี้จะเป็นพวกโรงงานต่างๆ นี่ นี่ที่อยู่เป็ดนี่กั้นตรงนี้พอดีเป๊ะๆเลย ตรงนี้ก็จะเป็น โรงงานต่างๆ ถ้าไม่พอก็อยู่ข้างบน แต่ว่าตรงนี้เนี่ย นี่ตรงนี้ เขตตรงเขตรั้วเนี่ยนะ อุ้ย เอาคืนไปไหนนะ ตรงรั้วเนี่ยแสงว่า แสงจะทำแบบว่า ไอ ทำฟาร์ม อุ้ย มันจริงๆเลยนะเนี่ย มา อ้าว ไม่ถืออีก เฮ้ย โอเค ก็คือก็แบบนี้แหละ เนี่ย ตรงบริเวณเนี่ย แสงจะทำเป็นฟาร์มแบบปลูกพืชผักนะ แล้วก็ เดี๋ยว เก็บของก่อน แล้วก็ โอเคละ เก็บของเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ไป จัดการ ตีมอน โอเค เมื่อกี้ไปตี สำลีก็สำลีมาแล้วนะ ก็ จะมาตีชัปปี้มั่ง คิดว่ายังไม่ต้องถึงเวลาที่ทำกล่องเพิ่มนะ แต่ว่า อยากอัปเกรดบ้านอะ อยากอัปเกรดบ้านแบบ อยากอัปเกรดบ้าน ถ้าอัปเกรดบ้านได้นี่จะแบบว่า จะดีมากเลย คืออยากรู้ว่าบ้านแบบต่อไปจะเป็นยังไงประมาณนี้ แล้วก็จะมีแผนตกแต่งอะไรมากมายไหม อุ้ย เดี๋ยว ดูออเดอร์ก่อน อันนี้ต้อง ไปที่โรงหลอม ฮะ อันนี้ได้จากทุ่งเลี้ยงสัตว์ มีอะไรเยอะแยะที่ยังไม่ได้ทำเลยอะ โอเคเดี๋ยวไปที่ ลงตีเหล็กก่อนกันแล้วกันนะ เข้าไปสิ เอ๊ะ ไหนขอดูเคาน์เตอร์หน่อยสิ อุ้ยน่าอัปเกรดอ่ะน่าอัปเกรดมากๆเลยอ่ะ ไปแล้ว อันนี้อะไรอ่ะ ฆ่าแมงมุมที่ชายหาด น่าสนใจ แล้วอันนี้อ่ะ อันเนี้ย อันออเดอร์เนี้ย เนี่ย เดี๋ยวๆทำไมเดินออกจากบ้านอ่ะ เลย เอาล่ะที่แรกแสงว่าจะ ไปบ้านใช่ไหมไปทำ อะไรสักอย่างลืมไปแล้ว <laughs> คือแต่ว่า ตอนนี้มาตีมอนดีกว่า ตีมอนได้ของอะไรดีกว่า แล้วก็จะไปดูที่หาดด้วย คือ คิดว่าคลิปหน้าเนี่ย น่าจะเป็นการลงเหมือง เพราะงั้นเนี่ย คลิปนี้แสงว่าจะเป็นแบบว่า ฟาร์มตีมอนชิวๆอะไรแบบ ชิวๆไป เพราะว่าวันนี้เนี่ยแสงดูปฏิทินแล้ว ปรากฏว่าวันนี้แสงมีดวงเรื่องการต่อสู้นะ ก่อนออกจากบ้านมาเนี่ย เพราะงั้นเนี่ย ก็ถือว่าเป็นเรื่องดี ถือว่าเป็นเรื่องดีเนี่ย เพราะพรุ่งนี้เนี่ยจะลงเหมืองแบบ รัวๆ จักรยานอยู่ไหนอะ โอเค ไปหาทรายกัน อุ้ย ยังไม่หมด ก็คือเดี๋ยวพอไปหาทรายเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวก็ไปที่ ฟาร์มนะ ไปซื้ออะไรนะ ที่มันอยู่ใน quest ทักอย่างนี่แหละ ไม่อยาก อะไรอ่ะ สวยมากเปลี่ยนอันอื่นดีกว่าคืออะไรอ่ะ ฮะ เนี่ย มันคืออะไรอ่ะ โอ้เด็ก เด็กมาเที่ยวกันแน่ แต่ว่าแสงไม่ให้เพราะว่าแสงเคยให้ไปแล้ว ไม่มีหอยเลยอ่ะ อ๋อที่ว่าไม่มีหอยเพราะว่าเด็กเก็บไปแล้ว เพราะงั้น มานี่ดีกว่า เมื่อกี้เนี่ยที่ทะเลเนี่ย แสงว่าคุณครูน่าจะพาเด็กมาทัศนศึกษานะ เจอ เป็ดบล็อกทางอีกแก ทำไมที่เคาน์เตอร์จิ้มยักจิ้มดินเนี่ย สินค้า อ้าวไม่มีเหรอ อันนี้เนี่ย ที่อยู่ในออเดอร์อ่ะ นี่อันนี้ อยู่ข้างนอกเหรอ คือได้จากอะไรอ่ะ ไหนนะ ไข่ไก่ อ๋อเป็นไข่ไก่ โอ้ แล้วไม่มีไข่ไก่อ่ะ จะ4 โมงแล้ว ทำอะไรดีอ่ะ เดี๋ยวนะ แสงจะอยากอัปเกรดบ้านอ่ะ ก้อนหิน ตะปู อันนี้ตีได้ยังอ่ะ ก้อนใหญ่อ่ะ โอเค ตีได้แล้ว ดีมากๆเลย ไม่เสียแรงที่ไปอัปเกรดมา แถบนี้มีก้อนหินอยู่นะ นี่เจอเยอะเลย มีก้อนหินกับตะปูใช่ไหม ที่แสงต้องใช้นะ โอ้หนทางยังยาวไกลอะคือแบบ รอลงเหมืองพรุ่งนี้เลยดีกว่าไหมเนี่ย ส่วนวันนี้ก็ไปมีตัดไม้ไหม ออเดอร์ปัดเฉาคืออะไรอ่ะอ๋อมันจะมีออเดอร์มาแล้วก็จะได้ตะปูเป็นของตอบแทนนี่ปะ แต่ว่าแสงไปตัดไม้ดีกว่า ตัดไม้มาทำรั้ว แล้วตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วด้วยอ่ะ คือแบบวันนี้เป็นวันที่เปื่อยจริงๆอ่ะ โอเคถึงแล้ว แล้วมีอีกอย่างหนึ่งที่แสงค้นพบก็คือ การมาที่บ้านช่างไม้บ่อยๆเนี่ยเราสร้างนู่นสร้างนี่เรื่อยๆคือเรื่องที่ดีมากๆเลย แล้วก็ตรงนี้เนี่ยนะคือ ก็สปอนได้ค่อนข้างดีอ่ะ ต้นไม้นะคือแบบ เกิดขึ้นแบบรวดเร็ว ไม่ได้หนอนผีเสื้อมาด้วยอ่ะคือแสงคิดว่าตัวหนอนเนี่ยน่าจะเอามีแบบว่าโรงเพาะเลี้ยงอะไรอย่างงี้ป่ะโดยประมาณนะ โดยอ้างอิงจากแบบว่าความเป็นจริงอะไรแบบเนี้ย ที่เราต้องสร้างมีรั้วกับไฟใช่ไหม รั้วกับไฟ ตัวเล็กตัวใหญ่ก็ตัดไปเถอะ เนี่ยคุณคนนี้เห็นมาบ่อยมากเลยอะ จำชื่อไม่ได้แต่เห็นมาที่นี่เรื่อยเลยอะ อันนี้ตัดได้ยังอันนี้ไม่ได้ ต้องไปอัปเกรดก่อน จะทุ่มหนึ่งแล้ว ทุ่มแล้ว เดี๋ยว นี่ อันนี้คือ หนังสือพิมพ์ เสียงได้อะไรมาไม่รู้เยอะแยะเลยอ่ะ เดี๋ยว แป๊บนึงนะ ดูที่ออเดอร์ก่อน นี่ส่งได้ นี่อะไรอ่ะ ผัก ไฟ1อัน แล้วก็ทางเดินอีก12อัน ผลิตแล้วก็ ไฟ1อัน นี่ go ผลิตได้ทีละ10ผลิตที่น้อยกว่านี้ไม่ได้หรอ แล้วก็ออเดอร์ ส่ง อยากได้ไข่ <laughs> มันเย็นแล้วกลับบ้านดีกว่า เอาล่ะ ถึงบ้านแล้ว มีได้แยมมาด้วย มีได้แยมมา แป๊บนะ ไม่กดไม่ได้ โอเค ได้แล้ว อันนี้ ใส่ไปเลย แป๊บนึงนะ ไอ้ก้อนดำเนี่ย ได้มาจากไหนอะ อ๋อ ได้มาจากไม้ เพราะงั้นเอาไป ใส่ไป ไม้เรามีเยอะ แล้วก็ตอนนี้น้องหนูต่างๆก็น่าจะเข้าบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว เพราะงั้นก็ปิด แล้วก็ เราจะเคลียร์หินก้อนใหญ่ๆที่บ้านก่อนนะ ไม่ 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 เอา pickaxe ออกมาดิ โอ้ อ้าว ก้อนนี้ไม่ได้เหรอ โหดร้ายที่สุด งั้นก็ ถางหญ้าก่อนก็แล้วกัน สัก3 ทุ่ม สัก3 ทุ่มค่อยไปนอน คิดว่าน่ากำลังจะดีอ่ะ คิดว่าน่าเป็นเวลาที่แบบ กำลังนอน <laughs> 3 ทุ่มเด็กนอนเร็วนะจ๊ะ ปกติเนี่ยแสง พอง่วงรู้สึกง่วงปุ๊บก็นอนเลยอ่ะแบบว่า ไม่รออะไรเลยอ่ะ Quest ไม่ได้แล้วนะ เพราะนอนดีกว่า เดี๋ยวฉันจะส่งหัวหอมกับแยมไปให้นะ โอเค ดูพยากรณ์อากาศกันดีกว่า พยากรณ์อากาศ โอเค พรุ่งนี้แจ่มใส อะไรนะคะ คนที่ดูคลิปแสงจนจบเลยนะคะ ก็ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แสงด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณค่ะ